มาดูเรื่องการเมืองกันหน่อยนะครับ มองว่าเป็นศึกล้างตานะสสเขตห้าศรีสะเกษพรรคเพื่อไทยได้เสียชีวิตลงก็ต้องมีการจัดให้เลือกตั้งกันใหม่นะครับ ก็เป็นการสู้ศึกกันระหว่างพรรคเพื่อไทยเจ้าของเก้าอี้เดิมกับพรรคภูมิใจไทยวันนี้คุณอนุทินก็ลงพื้นที่นั่งรถอีแตนหาเสียงด้วยนะครับ วันแรกของการเปิดรับสมัครเลือกตั้งซ่อมสสศรีสะเกษเขตห้าที่ผู้แทนเดิมเสียชีวิตครับ วันนี้สองพรรคใหญ่ส่งทายาทสองสาวลงสมัครสู้กันครับวันนี้สาวทั้งสองคนเนี่ยก็ลงชื่อกันเพื่อเข้าคิวที่จะสมัครก่อนเวลา แปดโมงเช้านะครับ โดยผู้อำนวยการกกตเขตทำตามระเบียบเลย ทั้งสองตกลงกันแต่ปรากฏว่าตกลงกันไม่ได้นะครับ เอาอย่างนี้ละกัน จับสลากกันเลยนะใบแรกเป็นการจับชื่อของผู้สมัครที่จะมีสิทธิ์เข้าไปจับหมายเลขลำดับที่จะเข้าสมัคร และหากไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะถือว่าเป็นหมายเลขประจำตัวผู้สมัคร เมื่อจับสลากได้แล้วก็เริ่มออกหาเสียงทันทีเลยครับ
โอ้เหมือนจะเป็นเรื่องศักดิ์ศรีกันด้วยคุณผู้ชมคะเนี่ย อีกหนึ่งสสว่าจะไปอยู่ฝ่ายค้านหรือว่ารัฐบาล ขณะที่รัฐบาลเองก็เหมือนที่เราบอกอ่ะเสียงในสภาก็ปริ่มน้ำนะคะสำหรับการเลือกตั้งเขตห้าจังหวัดศรีสะเกษเป็นการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างลง ซึ่งก็เป็นสสของพรรคเพื่อไทยที่มีการส่งลูกสาวสสคนเดิม คุณอมรเทพสมหมายที่เสียชีวิตนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคเพื่อไทยก็ได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งตามด้วยอันดับสองคือพรรคภูมิใจไทยแล้วก็ก้าวไกลค่ะ โดยศรีสะเกษเนี่ยมีสสได้ทั้งหมดเก้าคนนะคะแน่นอนคุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยรายการยิ่งคุยยิ่งลึกยังคงคุยกันเรื่องการเมืองเหมือนกันล้วงลึกกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนเคยรักอย่างคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ค่ะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ